สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีด้วยครับ เปิดช่องใหม่ครับ ให้ได้ก็ ให้สนับให้การสนับสนุนเด้อครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยครับ ช่อง pc.แร้นซ์อุดรธานีครับ วันนี้ก็มาเบิ่งงัวครับ เลี้ยงงัวเริ่มหัดเลี้ยงงัวใหม่ๆครับ อันนี้แม่นี่แม่นี่ก็ ตัวนี้ ลูกน้อยนี่แม่ลูกซื้อมา ห้าสิบสี่ครับ ลูกเถิก ส่วนตัวนี้ ส่วนตัวนี้ลูก ลูกของพริกแดงครับ เอามาจากสกลนคร ห้าสิบกว่าครับ เอาให้งัวกินก็ มีเฟียง เฟียงผสมกากน้ำตาลครับ แล้วก็ แล้วก็เอาห้ำ ผสมหัวอาหาร กับมันเอาหัวมัน เพิ่ม มาเป็นอาหารเสริมครับ งัวนี่ก็ เลี้ยงมาประมาณ สองปีแล้วครับ มือใหม่หัดเลี้ยง คอกอะเขาจะเฮ็ดใหม่ครับนี่คอกใหม่แต่กี้ไว้ในบ้านตอนนี้เอามาไว้ตรงนาเลย อันนี้คลองเฮ็ดใหม่ขุดรับน้ำเก็บน้ำครับ คลองน้ำ เฮ็ดหนองสาเก็บนำครับ ยกมาก็ประมาณ น่าจะประมาณสักสี่เมตร สี่เมตรกว่าครับน้ำออกตอนนี้ ยกมาก็น้ำออก ยังเฮ็ดบ่แล้วครับตอนนี้ เพิ่นมาขอดิน แต่ก็แต่งหนองสาให้ครับ นี่ก็หนองสาเก่าครับ ก็สิประมาณ ไร่นี่นะไร่กว่าๆครับหนองอันนี้หนองสาเก่าครับ น้ำกินมีบ่น้อ น้ำกิน ตัวนี้ก็ผสมติดแล้วครับแม่นี่ผสมติด แม่นู้นแม่ไกลๆนั่นก็ผสมติดแล้วครับ ผสมติดหมดละ ยังโตลูกพริกแดงยังครับยังบ่ฮอดปี เออเออ นี่ก็หนองปลาครับเลี้ยงปลา น้ำก็ใกล้สิแห้งแล้วเพียงแอวแล้วน้ำลึกประมาณเพียงแอวครับตอนนี้น้ำเหลือประมาณนี้ เอาปลาบึกมาปล่อยแล้วก็ ปลากดคังปลานิลครับ นี่จกน้ำครับนก จกหนองน้ำออก